นะคะ สามช่วงเวลานะคะ คุณนาลีหลายกิจพานิชก็บอกกำลังเดินทางค่ะการที่มีเพื่อนกันนะคะเป็นการที่ดีนะคะจริงๆวันตอนนี้วันก็เป็น เป็นคนตัวคนเดียวนะคะโสดนะคะก็สามารถจะไปไหนไปไหนได้แล้วทั้งสามคนไอ้ไอ้เวลาแค่ไม่กี่ไม่กี่วันเนี่ยภายในเดือนนี้เอ่อตอนนี้ก็เลยพยายามรีบส่งเลยอะ เผื่อว่าเขาจะเห็นใจว่าเราชมนะก็ครูแหม่มก็เอ่อก็ก็ผ่านแล้วนะคะ ครูแหม่มผ่านแล้วนะคะ แล้วอีกสองนาทีก็เอ่อครบสองชั่วโมงวันก็ขึ้นสองชั่วโมงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอยากตอนนี้อยากจะขึ้นหนึ่งชั่วโมงไปดาวอังคารได้ไหมคะคุณรุ่งนภานะคะชูใจมาจากดาวอังคารนะคะคุณชูใจคือชื่อรุ่งนภาใช่ไหมคะอองใช่ไหมคะนะคะ คุณ คุณรุ่งนภาบอกว่า ชูใจเองชูจัดดีค่ะคุณลำดวนนิมาลานะคะคุณสุทธินีบ้านสวนริมคลองเดินทางต่อค่ะได้ค่ะคุณแม่คนสวยเดินได้ต่อ ที่จะประกอบอาหารนะคะ เพราะเพื่อเพราะตอนช่วงนี้เป็นหกโมงทุกคนก็จะมีขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ คุณสุธาพรก็กำลังสะสมเวลาหลายช่วงนะคะต้อง สิบโมง นะคะคุณปุยาพรนะคะก็ บอกเวลาวันได้นะคะว่ากี่ คุณสามารถทานข้าวหรือยังคะ แวะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณนะคะพี่นิดกินแซบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะก็เหนื่อยนะคะเวลาทำเองแต่ผลสุดท้ายมันก็มาต้องมามานั่นเองนะคะนะคะก็เอ่อ สวัสดีตอนนี้ก็มีสองดวงตานะคะจริงๆแล้วก็ไม่ครบกับโคไฟล์แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นเพราะว่าเอ่อช่วงทุนส่งจริงนะคะอย่างนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ คุณสามารถเป็นยังไงบ้างคะลดไหม ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ถึงแม้ว่าเข้ามาแบบรับชมนะคะก็ดีใจแล้วนะคะแสดงว่าต้องมาแอบมองอยู่ใช่ไหมขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะยังค่ะทานไม่ลงจ้ะเป็นไรคะทำไมทานไม่ลงคะเมื่อตะกี้เข้าวันเข้าไปหาตอนมันไม่ได้ดูนาฬิกานะคะ เอ่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกทุกท่านนะคะ น้องเงินล้านนี่เขาเป็นเหมือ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 นคนเลยรู้ภาษา เกี่ยวแขน เอ่อเกี่ยวก้อยกันไปนะคะก็ไปให้ถึงฝั่งนะคะก็ทุกคนก็ในห้องก็ยังไม่ผ่านเบียเอออะไรเงี้ย เออคือ โอ้ยกินดีกว่านะคะบอกว่าถ้าถ้าถ้าเหลือแล้ว เอ่อ ทำใจทำใจทำใจนะคะคุณพี่คุณพี่ทำใจนะคะ ดูมาแล้วนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนเพื่อจะเดินทางไปให้ถึงฝั่งนะคะนะคะแล้วก็นั่งเรือก็ต้องปลอดภัยนะคะ แค่ป๋าชัย เห็นโปรไฟล์นิดเดียววันก็ดีใจมากๆแล้วค่ะนะคะ ดวงตาก็จะไม่ ช่วงนี้มันมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะวันมันเข้าใจนะคะคุณสุธาพรก็บอกว่าสู้ๆจ้านะคะสู้ๆนะคะคุณสุธาพรไม่ว่าแค่รับชมนะคะแต่ได้เห็นหน้าเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสามารถจะสื่อสารได้คุยได้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะก็เท่ากับว่าชมนะก็ครูแหม่มก็เอ่อก็ก็ผ่านแล้วนะคะ ครูแหม่มผ่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมคิดนะคะ นะคะวันนี้ก็ เมื่อกี้ก็ไปขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะและก็มาส่งกำลังใจนะคะ คุณศรีดารักสมัยกำลังรับชมนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณศรีดานะคะคุณ คุณสุธาพรที่วันเข้าไปหาหรือเปล่าคะ เอ๊ะมันเมื่อกี้มันเข้าไปหานะคะบอกขับรถระมัดระวังนะคะเพราะว่าฝนตกค่ะช่วงนี้ฝนตกในกรุงเทพก็ฝนตกเหมือนกันนะคะอ๋อนี่มืดเลยนะคะนี่มืดมาเลยนะ น่าจะตกคืนแรก ไม่มีเพื่อนมาก็ไม่ได้คะแนนนะคะก็ยังลดอยู่ ก็เพราะฉะนั้นก็คือต้องตรงเวลาต้องขึ้นอ่าเอ่อ คุณป่าชัยบอกว่าสิริวัลจะตรงแสงจ้านะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆป่าชัยนะคะขอบคุณจริงๆพอเพียงนะคะสวัสดีค่ะนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะวันเคยเจอที่ไหนนะบ้านใครนะคะ คุณบุญกฐินนะคะ ซื้อวันอังคารนะคะต่อทักทายนะคะโอ้ สมคิดเออบอกว่าคุณลำดวนนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีคุณสมคิดนะคะคุณลำดวนนะคะเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยนะคะ อืม สกลนครนะคะพี่คุณสกลนครเรื่องที่ดีกันตลอดไปอย่างนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ดีๆมากๆเลยนะคะเอ่อก็การ การที่เจอสิ่งที่ดีๆเนี่ยค่ะเป็นเหมือนกับเล็กนิดเดียวนะคะ คุณป่าชัยมาแล้วก็สวัสดีคุณป่าชัยนะคะพี่สมคิดก็ทักทายคุณป่าชัยนะคะขอบคุณมากๆ ขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะขอบคุณมากๆนะคะ บ้านวันเลี้ยงแมวเยอะ แมวเยอะวันช่วงนี้ เอ่อมีอยู่ตัวหนึ่งนะที่ที่ลงคลิปอยู่ตัวนั้นที่กินเอ่อหญ้าแมวนะ หนึ่งชั่วโมงค่ะคุณพี่น้ำใจชั่วโมงหลังก็ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนมาเท่าไหร่นะคะก็ชั่วโมงหกโมง เยอะนะเพื่อนมาเยอะจะทำให้เพิ่มพลังงานนะคะเพิ่มพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะคะไม่อาจจะไม่มีเวลามากๆเพราะว่าบางทีวันทำธุรกิจของตัวเองนะคะทำอิสระนะคุณสมคิดก็บอกว่าสนั้นหรือว่าน้ำพริกแบบว่า ข้าวสวยๆปลาเค็มหรืออะไรเงี้ยกินหมดอ่ะ กินแบบว่า คือมันสวัสดีค่ะนะคะก็สวัสดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณนันทวันนะคะ คุณนันทวันบอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะนะคะพอเพียงนะคะสวัสดีค่ะนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สุดจริงที่สุดเลย อะไรก็ไม่รู้นะคะ เอ่อบันพิงกับกระจกมันกระจกเลื่อน เสียดายจังนะคะคุณ นะคะที่เข้ามาทักทายนะคะเมื่อกี้ขึ้นเวทีว่าพี่สมคิดแล้วก็รู้สึกว่าตกตกเวที <laughs> ไปโดนไปโดนอะไรนะคะคุณนาลีก็กำกับเอ่อขับรถปลอดภัยนะคะคุณนาลีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ นะคะก็สวัสดีทักทายคุณสามาจ้านะคะ ตาเรืองยายรวยไม่ทราบว่าผ่านแล้วยังคะ นะคะก็ ตอนเช้าก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้นอนก็ไปธุระหน้างานต่อ แล้วก็เพิ่งจะ ใกล้ถึงเลยนะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วล่ะนะ ลดคะแนนนะคะ คุณลีก็กำลังรับชมอยู่นะคะ มีวันมีงานช่วงนั้นมันก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตอนตอนหกโมงนะคะ คุณลูกก็พักไฟป่ะนะคะเอ่อใช่แล้วก็แล้วทีนี้ก็ เหมือนกันค่ะนะคะที่นีบ้านสวนริมคลองคุณสุทธินีบ้านสวนริมคลองก็เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วนะคะอ่าสวยด้วยนะคะโปรไฟล์นี้นะคะ เออเขาบอกว่าโปรไม่ไม่เสียดายตัวเรานะว่าว่าเรากินแล้วเราจะต้องรู้สึกยังไงเราเป็นยังไงเราไม่คิดเรากินแล้วว่าเอ้ยของนี้ไม่น่ากินแล้วนะคะกำลังใจนะคะคุณสุธาพรเพิ่งจะมาบ้านนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณสุธาพร แต่พี่กนกกรนะ สวยไปหมดเลย ไม่น่าสิ ไม่น่าสิ ถึงจริงนะคะอย่างนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะ